สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ว่าจะพามาดูอะไร แดดช่วงบ่ายร้อนเปรี้ยงเลย ค้างถั่วนิดอะ กระยองกระแยง เพิ่งจะทำเสร็จไปเมื่อเช้าเนี่ย เพราะว่าถั่วของนี่น่ะมันเริ่มแตกขึ้นมาแล้วเนาะ ก็เลยต้องทำค้าง ก็จะทำแบบนี้ละ พอดีได้ปลายไม้ที่เขาล้มไม้ไว้ทางเนี้ย ไปปีนไป ตัดไปเลือกเอาไปตัด เพราะว่า ถั่วของนิดอะมันแทงขึ้นมาแล้วนี่ไง เห็นไหมนี่ มันแทงขึ้นมาแล้ว ก็เลยมาทำค้างเมื่อเช้า อันนี้ไม่ได้ คุมเขาไว้เนาะ แต่ก็แตกแล้วล่ะนี่ไง เริ่มแตกขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นถั่วฝักยาว แตกขึ้นมาหมดทุกหลุมแล้วนะ เราเป็นคนปลูกก็ชื่นใจเนาะ ที่เห็นถั่วฝักยาวมันแตกขึ้นมาได้ขนาดนี้นะ นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย <coughs> บ่ายหนึ่ง ร้อนเปรี้ยงเลยตอนนี้นะ แต่มะระยังไม่แตกเลยมะระเปลือกมันหนาน่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณ 2-3 วันมันน่าจะแตกเนาะ ก็มาทำค้างเอาไว้เนี่ยแหละทำเอง ก็ย่องก็แย่งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่ง ผักที่เอามาลงไว้ ก็เริ่มติดบ้างละผักชี มันเล็กเกินไปมั้ง บางต้นก็ตาย อันนี้ก็เริ่มฟื้นละ ขึ้นช่าย ผักแป้น หรือกุ้ยช่ายก็ฟื้นละตั้งต้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็ฟื้นละ ผักแพ้ว มะเขือเทศ เหลือแต่สุกินีอ่ะ สุกินียังไม่แตกเลยดินยังไม่แตกไม่เห็นเลยเนี่ย เพราะว่าเม็ดมันก็บางๆนะทำไมเป็นช้าจัง เพราะเม็ดของมันเหมือนเม็ดฟักทองเลยอะ น้ำก็รดเช้าเย็นเช้าเย็น แต่ยังไม่เห็นมันโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ย หรือมันเน่าหมดแล้วก็ไม่รู้ รอดู พริก บางต้นก็ฟื้นแล้ว บางต้นก็ยัง เพราะว่ามันโดนถอนมาแล้ว2 รอบอะ ส่วนอันนี้ก็มาขุดเอาไว้ก่อน แดดมันร้อนอ่ะมัน ขุดไม่ไหว เพราะว่าเดี๋ยวจะหาหอมแบ่งมาปลูกเอาไว้เอาพันธุ์เขาไว้ปลูกปีหน้า ทำไว้2 ร่อง ตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะปลูกอะไร ถ้าไม่อันนี้ก็น่าจะปลูกหอมหมดเลยเนาะ ไม่แน่อาจจะหาซื้อผักบุ้ง มาหว่านเอาไว้เก็บกินสักร่องนึง ไม่ต้องถึงร่องหรอกร่องเล็กๆก็พอกินแล้ว นี่แหละจ้ะ ชีวิต บ้านนอกเนาะ ทุกอย่างปลูกเอา ไม่ต้องซื้อ หน่อไม้ฝรั่งนิดเนี่ย ย้ายที่ปลูกมา 4-5 รอบแล้วนะเนี่ย ความจริงต้นมันสูงลิบเลย คราวนี้เนี่ยตัดมันออก ขุดเอารากมัน มันเพิ่งแตกขึ้นมา ดาวเรืองหลงมาต้นนึงเอาไว้ปลูกมันไว้เอาไว้เก็บดอกไว้ไหว้พระ เนี่ยมุมเนี้ยเดี๋ยวนี้จะหาเปมามัด เพราะว่าร่มตรงนี้น่ะ จะหาเปมามัดหรือไม่ก็อาจจะเป็น เอาแค่มาตั้งไว้ตรงนี้เผื่อเราได้เก็บผักเนาะเอาเก็บผักเก็บถั่วออกมา แล้วก็มาวางตรงนี้ก็มานั่งมัดกำตรงนี้แหละเอาไว้ขายวันละ10-20 บาท แต่มะม่วงนี่ งั้นก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งก้องแก้งก้องแก้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ